เฮ้ย snipe กับวิกผมเราก็ลองมาแล้วกับปืนกลเราก็ลองมาแล้วนี่เดี๋ยววันนี้มาลองกับลูกซองกันดูบ้างครับผม <laughs> ไม่รู้ว่าจะรอดหรือจะร่วงนะ โหลูกซองกับวิกผมนะครับ <laughs> ดุดันไม่เกรงใจใคร <laughs> ไม่รู้จะรอดไหมเนี่ย อุ้ย เอาวะเราจับลูกซองในรอบหลายเดือนนะครับ โอ้โห feel เหมือนเดินถือมีดอะ เฮ้ยอีกคนเขาไม่เห็นเรา อันแน่ คือแบบ วิ่งเหมือน อุ้ยโอ้โหไม่โดน <laughs> โคตรผิว พี่มาทางไหนวะ <laughs> พี่มาจากทางไหนครับมาไวเกินนะ โอ้โหทุกคนเอาตรงมาผมแบบคือผมไม่รู้สึกว่าผมถือลูกซองอยู่เลย มันวิ่งไวเกิน ดูดีแบบอันนี้ถือมีดนะอันนี้ถือลูกซองโอ้โห แทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับ <laughs> แล้วแบบวิ่งอย่างผิวนะทุกคน เอาตรงพอวิ่งไวทุกอย่างมันก็ดูไวไปหมดเลยนะครับแบบ movement หรืออะไรเงี้ยโอ้โหดู <laughs> ผิวไปหมดเลยนะทุกคน โหแต่ตอนนี้ผมติดปัญหาอย่างหนึ่งคือนิ้วข้างซ้ายผมเวลาสับปืนเนี่ยมันจะมีปัญหานิดนึงนะครับ ไม่ใช่เลยเพิ่งโดนแมวข่วน <laughs> เพิ่งโดนแมวข่วนนิ้วมาแล้วเป็นแผลอยู่นะครับ เฮ้ย ซองควงอันนี้มันซองควงถาวรที่เขาเพิ่งได้กันปะเนี่ย ใช่หัว เฮ้ย โอ้โหย โอ้ยยิงไม่ทัน สวย เอาเรื่องครับทุกคน เฮ้ยบอกเลยว่าไม่ติดบนนิ้วเป็นแผลนะ <laughs> ขอคีโมนิดนึง โอ้ไม่ได้ครับช่วงนี้คลั่งรักน้องแมวที่บ้านนะ <laughs> คือตอนนี้ตกเป็นทาสแมวไปที่เรียบร้อยแล้วครับสังเกตจากรูปโปรไฟล์ช่องได้นะ โอ้โหขอบคุณมากครับเพื่อน อุ้ยเอ้ยโหสับไม่ทัน โอ้โห เก่งนิ้วไปหน่อย ดีครับเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของช่องอีกอย่างหนึ่งเลยก็ว่าได้นะ <laughs> ได้ตกเป็นทาสแมวอย่างเต็มตัวแล้วนะครับ <laughs> แล้วก็น้องหมายิ้ม ก้าวเข้าสู่การเป็นทาสแมวอย่างเต็มตัวแล้วครับ <laughs> นี่ครับเป็นน้องแมวที่บ้านผมเองนะ โอ้โห ว้าว ดีครับ อะไรนะสไปเดอร์แมนโดนแมงมุมกัดกลายเป็นสไปเดอร์แมนใช่ไหม <laughs> ผมโดนแมวข่วน กลายเป็นสไปเดอร์เหมียวเอ้ยไม่ใช่ดิต้องเป็นซุปเปอร์เหมียว สไปเดอร์เหมียวเฉยเลย เป็นไงพลังของ เล็บแมว แม่นขึ้น 200% เกี่ยวไหมเนี่ย โหตัดสินใจแบบครั้งใหญ่มากครับในการ เปลี่ยนภาพโปรไฟล์ช่องนะเป็นน้องแมวเหมียว <laughs> ยิงน้องมีชื่อด้วยนะครับน้องชื่อว่าโบนะ <laughs> ตั้งชื่อตั้งแต่ยังเล็กๆเลย โอ้โห เฮ้ย ศีรษะทุกเม็ด โอ้โหแล้วจังหวะนี้โคตรลั่น ไงทุกคนพลังแมวเหมียว เอาละไง Happy PB <laughs> จะเข้าสู่ วงการทาสแมวอย่างเต็มตัวแล้วครับ <laughs> อย่างชอบเลยครับ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไม่ได้ปรึกษาใครทั้งสิ้นนะ <laughs> ตัดสินใจด้วยความคลั่งรักน้องแมวนะครับผม อย่างชอบ โหแต่ โอ้โห เฮ้ย นี่มัน skin ลูกซอง โอ้โหสวยมากเลยอะ ผมรู้สึกว่า ผมยิงเข้าข้อมากนะ skin ปืนออสเมียมเขียวๆเนี่ย คือไม่ว่าจะเป็น Barrett เขียว OA เขียวคิดเขียวนะครับอาร์คเขียวด้วย รู้สึกว่าเป็น skin ที่ยิงเข้าข้อมากเลยนะ มันมาก ไม่เข้าข้อเลยแกใส่มากับพริกผม <laughs> ดูดิ movement ทุกคน เอาตัวแม่งโคตรเกลียดเลยนะ ดูได้ไง อุ้ย เอ้ย โอ้ยเกือบ เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนขอโทษทีครับ เอได้เอ้ย อันแน่ อันแน่เนียนนะ <laughs> เหมือนแบบแรกผมไม่เห็น โอ้โหเมื่อกี้ตอนแรกผมเก็บซอมบี้ถาวรตัวใหม่ได้ไม่ทันได้ใช้เลย ได้ใช้ตัวเดียวคิวไปตัวเดียว โหแต่ก็ได้ถือละเป็นบุญวาสนาถึงแม้จะแป๊บเดียวนะ <laughs> เฮ้ยเสี่ยวหลังมาวะเดี๋ยวก่อน โอ้ยเดาไม่ผิดเดาไม่ผิด ใจเย็นนะเพื่อน โหได้ยินเสียงไหมครับ ซอมบี้เขาโคตรรัว มาแล้วใกล้เฮ้ยดันมาสองเลย เฮ้ย โอ้โหโอ้โห หมดเลยวะบ้านเราอีตัว โอ้โห เฮ้ยแล้วเพื่อนเราโคตรโหด สับไวมากอะทุกคน <laughs> เขาสับกันยังไงวะสอนผมบ้างได้ไหมครับสับกันไวเกิน บางคนแบบไม่ได้มีเบเล่สับไวนะทุกคน เฮ้ยบ้านมาโอ้โห ดันมาไวจัง เฮ้ยอีกคนเพื่อน โอ้เซตนี้ของเรานี่คือยังไม่เต็มคาราเบลนะขาดเบเล่ซับไวไปอย่างหนึ่ง <laughs> จริงมีเพื่อนๆเราแนะนำมาหลายคนละ เดี๋ยวขอเวลาหาก่อนไปเล่ซับไว เดี๋ยวรู้เลย <laughs> จัดเต็มให้ครบเซต นี่จับซอมบี้ดีกว่าไปแล้วไปหาเพื่อนก่อน คนที่ดันบ้านเรามารัวมากครับ
Bomb has been planted.
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อันแน่ โอ้ยไม่ทัน <laughs> สับไม่ทันเพื่อนเลยเพื่อนเราสับไวมากครับ อุ้ยเจ็บเจ็บจัดบอกเลย โอ้ สับไม่ทันจริงว่ะทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวสวยเพื่อน
Red team win.
โอ้โหของจริง และนี่คือพลังอานุภาพของวิกผมเมื่อมารวมกับลูกซองนะ โอ้จบกดจบกดเลยนะครับห้องนี้ <laughs> ไม่ให้พักให้เบรกกันเลยนะ คือแบบ ใส่กันไม่ยั้งนะครับห้องนี้ มันมาก โหแต่มันไม่เหมือนตาแรกอะทุกคนตาแรกคนมันไม่เต็มห้องขนาดนี้นะครับ ผมสามารถแบบวิ่งหาแบบ ช่องโหว่ทะลุทะลวงไปได้นะ พอ88แล้วแบบ วิกผมก็วิกผมอะ <laughs> บุกยากมากนะครับ เป็นฝั่งบุกด้วยนะดันเนี่ย ถือว่าปราบเซียนอยู่นะ ตาแรกมาถึงนี้เขางงเลยผมหลุดไปได้ไง <laughs> อุ้ย หนึ่งหัวปุ๊บนี่ จุกกลับจุกกลับ อุ้ยแท่นเอ เอ้า เฮ้ย ใครเพิ่มเลือดให้ผมวะ <laughs> เอ้าผมเลือดเต็มแล้ว เฮ้ยมีเพื่อนเพิ่มเลือดให้เนี่ยไม่ได้ดูขอโทษครับ <laughs> เฮ้ยขอบคุณมาก
Protection.
เฮ้ยโหหน้าเด้งเลยเหรอ เนี่ยดูดิทุกคนแบบแวบมาผมหน้าเด้งนะผมยังไม่เห็นตัวเลย
Bomb has been planted. Double kill.
คือ อุ้ย
Headshot.
เอ้า อุ้ยพอจังหวะมาก็แบบมาจัดเลยดิ โอ้ โหผมยอมรับนะจริงๆเซิร์ฟเวอร์ของไทยเนี่ยคนเล่นลูกซองเก่งเยอะมากๆเลยนะครับ คือผมเนี่ยไม่ใช่สายซองนะแต่แบบคือพอเวลามาเล่นห้องลูกซองมันเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าตัวเองแบบเป็นมือใหม่ลูกซองมากๆอะ <laughs> แต่ละคนคือโคตรโหดเลยนะครับ เหมือนเราเข้ามาหัดเล่นเลย โอ้โห สับกันไวจริงๆครับ โอ้โหเสียงแบบกระหึ่มมากอะ <laughs> ดีแล้วไม่มีคนเอาไอ้ซองอันนั้นมาเล่นอะซองที่แบบกระบอกใหญ่ๆเสียงดังๆอะทุกคน ไม่งั้นแล้วได้ลดเสียงเกมกัน ไม่ทันจะปิดเลยนะครับ อุ๊ย โอ้ยไม่เน้นรัวเน้นเข้าเป้า <laughs> ไม่ค่อยรัวแล้วแต่เข้าเป้านะครับนี่ เฮ้ย อุ้ยว่าเก็บไม่ได้ มาละได้ของละได้ของมาใช้ละ โอ้โห 2-3 เกมเล่น skin ซอมบี้มากี่กระบอกก็ได้ <laughs> โอ้โห เน้นเก็บมาอย่างเดียวแล้วครับ แต่นาทีนี้ผมบอกนะว่าในมือผมนี่แหละกระบอกสีเขียวแหละเข้าข้อสุดแล้วนะครับ คือแบบ เป็น skin ที่รู้สึกว่าเล่นแล้วเข้าข้อมาก <laughs> จริงๆผมอาจจะเป็นคนชอบสีเขียวด้วยนะครับ ไม่ดันเพื่อน เฮ้ยดันบนดันบน โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยอมยอมยอม <laughs> ไปหนึ่ง เอ้าคิวแรกเราไม่ได้นี่ว่า ได้ assist มานะครับผมนึกว่าผมยิงตัวแรกนะ โอ้โหไม่ได้แล้ว ยิงไม่ทันเพื่อนเลย อุ้ยบีบักบีบักเพื่อน2 คิวรวด อุ้ยบีบัก เจ็บเจ็บชึกไม่โดน โอ้โห เอาวะ โอ้โหดูคนนี้ยิงดิ โหดเกินเล่นตัวละครธรรมดาด้วยนะครับ ผมตัววิกนี่ชิดซ้ายเลย <laughs> เอาว่า ไม่รัวแต่เข้าทุกเม็ดนะครับนี่ <laughs> เอาไว้ ตามเพื่อนดีกว่าครับ โอ้โหเนี่ยคนเนี้ยเบฟ้าด้วยนะครับดิโอ้โหฟังเสียงบุ้ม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  <laughs> เล่นเป็นปืนกลเลยครับ ไปเพื่อนเอาไหม <laughs> ไม่ใช่แล้วผมก็ไม่กล้าดันไปคนเดียวแล้วครับ กลัวโดนโถม เฮ้ยบ่ายแล้วเพื่อนเปิดแล้วครับเอาเว้ย เฮ้ยเฮ้ยท่านเอมี โอ้โห เพื่อนเปิดเดี๋ยวเราตามผมก็ไม่รอดอยู่ดีอะ <laughs> โอ้โห เฮ้ย สวย เอาวะ
Bomb has been planted.
เฮ้ยเก็บบทไปเนี่ยเพื่อน เฮ้ย ชีด1 vs 3แล้วเพื่อนเอาหมดเกินเอาเว้ยนักรบย่อมมีบาดแผล <laughs> แต่ไม่ใช่แผลจากแมวข่วนนะครับ <laughs> อันนี้ไม่นับเป็นสนามรบนะ แผลนี้แผลจากความรักนี่ น้องเหมียว เต้าเหมียว มาเพื่อน เดี๋ยวเราเปิดเอง ผมคงไม่เหมาะกับการวิ่งตามเพื่อนนะ <laughs> เฮ้ยมี โหดูมุมเมนต์ครับ น้ำหนักลูกซองนี้ไม่มีผลเลยตัววิกผม เฮ้ยถอยไปหมดแล้วเนี่ย เฮ้ย
Helmet protection.
โอ้โหขอบคุณมากครับ เต็มเต็มโอ้โหมันนะเสียงตอนแบบยิงโดนซึบ มาแล้วติดจรวด วิ่ง <laughs> วิ่งโคตรไววิ่งโคตรไกลโอ้โหไม่ทัน <laughs> ค่าใส่ตัววิกมันยังไม่ทันเอ้าในห้องเอเพื่อนโอ้โห โอ้โหเมื่อกี้ผมพลาดเลยนะครับ
Bomb defused.
วิ่งเข้าไปตกใจเลยเมื่อกี้
Mission failed.
ในห้อง A ไม่ได้เช็คนะ
All right, let's move out.
<laughs> ตอนแรกผมเหมือนเห็นเพื่อนลงมาแล้วนะไม่แน่ใจ เราก็มั่นใจจะวิ่งเข้าไปวางแล้วเมื่อกี้ ตกใจเลยจ้าเอ๋ แล้วคือเมื่อกี้ตัวสุดท้ายเลยเขาเก็บล้อหมดทีมเลยนะครับ <laughs> ถือว่าประมาทเรา โหทั้งในเกมทั้งชีวิตจริงครับผม ในชีวิตจริงก็ประมาทเคยผิดพลาดมาหลายเรื่องนะ มีหลายเรื่องเลยครับที่รู้สึกเสียใจกับตัวเองมากนะที่เคยผิดพลาดเพราะประมาทนะครับ บางเรื่องนี่ทุกครั้งที่นึกถึงก็ยังคงเสียใจอยู่เสมอนะครับ แต่ก็พยายามบอกตัวเองนะว่าเป็นประสบการณ์นะครับเพื่อจะได้ไม่ประมาทไม่ผิดพลาดซ้ำอีกนะครับผม โอ้โหหน้าเด้ง เอาละเริ่มมาตัดพ้อชีวิตเฉยเลย อุ้ย อะไรของผมวะเนี่ย โอ้โหถ้าผมยิงไวเท่าคนนี้นะ คือผมจะมาเป็นสายซองแบบเต็มตัวเลย <laughs> สอนผมสับมาได้ไหม
Red team win.